แล้วนี่คือกลิ่นที่อยู่คู่กับคนไทยมานานร่วมๆร้อยปี ยิ่งช่วงหน้าเทศกาลหรือว่าช่วงสงกรานต์กลิ่นนี้คือต้องยืนหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นน้ำอบขวดเล็กๆจิ๋วๆให้เราได้ใช้กันเนี่ยขั้นตอนการผลิตของเขาเนี่ยใช้วิธีโบราณแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานน้ำอบนางลอยพามาดูขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ต้มน้ำชะลูดเลยค่ะ น้ำชะลูดนี่คือตัวเบสของน้ำอบไทยเลยต้มไว้ให้ร้อนแล้วพักไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะคันดินเผา
เขาจะเอาไปทำการเผาให้ร้อนแล้วก็เอาไปไว้อบในหม้อที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เลยค่ะ แค่ดูหม้ออบนี่คือคือเก่าและก็ขลังมากทุกคน ตะคันที่เผาจนร้อนจะถูกนำมาวางไว้บนแท่นทวนในหม้ออบตัวนี้
และสิ่งที่จะนำมาอบเพื่อให้กลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์ก็คือน้ำตาลทรายแดง ซึ่งในตัวน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเขาจะมีเครื่องหอมผสมมาด้วยนะคะ ทั้งขี้ผึ้งกำยาน จันเทศ แล้วก็ผิวมะกรูดที่ตำละเอียดมาผสมกันค่ะ แล้วในหนึ่งวันนี้เขาจะอบทั้งหมด เก้า รอบด้วยกันค่ะ รอบสุดท้ายก็จะเป็นอบควันเทียน เพื่อให้สีและกลิ่นของเขาเข้มขึ้นค่ะ จบขั้นตอนการอบแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการผสมน้ำอบกันค่ะ และที่พี่คนสวยเข็นมานี่ก็คือน้ำชะลูดที่ต้มไว้พักไว้จนเย็นค่ะ จากนั้นก็จะเอามากรองกันอีกรอบนึงเพื่อเตรียมน้ำไว้สำหรับเอาไปกวนกับแป้งหอม แล้วเจ้าตัวแป้งหอมเนี่ยก็ใส่น้ำมันหอมมาแล้วเรียบร้อยเป็นกลิ่นเฉพาะของทางนางลอยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอามากรองกันอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้เจ้าตัวแป้งเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ จะเอามาผสมกับน้ำชะลูดตัวนี้เลย และในระหว่างที่กวนแป้งเนี่ยกลิ่นหอมมากทุกคน เราเดินทางมาถึงขั้นตอนการบรรจุขวดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นขวดเนี่ยที่นี่ก็ยังคงใช้เป็นแรงงานคนอยู่ ยังคงคอนเซปต์ความเป็นโบราณไว้อยู่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายแทบไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลย
วันนี้คือประสบการณ์ที่ดีมากๆของ Tian เลยค่ะ
จากที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นทั้งหมดเลย วันนี้เราได้ค้นพบแล้วว่าน้ำอบนางลอยไม่ได้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ แต่เขายังเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์รวมทั้งจิตวิญญาณของคนไทยด้วย
กลิ่นของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่หอม แต่สามารถเล่าเรื่องความเป็นไทยได้ละมุนมากๆ
ส่วนคลิปหน้า Tian Review อะไรฝากติดตามด้วยนะคะ